สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Star อีกแล้วนะคะ มาพบกับสะใภ้ยูเคอีกเช่นเคยนะคะ กับหนึ่ง episode นะคะ วันนี้ Star จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปซื้อของนะคะ ไปซื้อกับข้าวด้วยกัน วันนี้เราจะพาไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ที่ชื่อว่ามอริสันนั่นเองนะคะ วันนี้ Star ก็ต้องขอยืมรถคุณสามีไปนะคะ เพราะว่ารถ Star นะคะ มันขับไม่ได้นะคะ ตอนนี้ถามว่าพังไหมมันก็ไม่ได้พัง แต่ว่ามันต้องมีอะไรซ่อมนิดหน่อย ซึ่งเป็นที่ปัดน้ำฝนมันใช้ไม่ได้นะคะ สตาร์ก็เลยสะดวกที่จะใช้รถคันนี้นะคะ รถค่อนข้างที่จะใหญ่เลยทีเดียวนะคะ เป็นรถ truck สูงแล้วก็ใหญ่นะคะ ปกติสตาร์ก็ขับรถได้เกือบทุกคันนะคะ วันนี้ก็ขอใช้คันนี้ แล้วจะพาคุณผู้ชมไปซื้อกับข้าวกับสตาร์นะคะ ตามไปเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูว่าซูเปอร์มาร์เก็ตของอังกฤษนะคะ มีอะไรบ้าง แล้วก็วิธีการใช้นะคะ สตาร์จะไปจอดรถที่ car park แล้วก็ต้องไปจ่ายเงินด้วยนะคะ นี่คือบัตรจอดรถนะคะของที่นี่นะคะซูเปอร์มาร์เก็ตชื่อว่ามอริสัน และนี่เป็นเครื่องที่เราหยอดเหรียญนะคะ แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวรถเข็นที่เราก็เอาเหรียญมาใส่นะคะ หนึ่งปอนด์หรือว่า หนึ่ง ยูโรนะคะ เราก็ดึงรถเข็นออกมาเสร็จแล้วนะคะ ก็เข้าด้านในนะคะ ที่นี่ก็จะมีปลาสดๆ เนื้อสดๆ แล้วก็มีอาหารอย่างอื่นนะคะ ที่คนอังกฤษเขาทานกันนะคะ ก็จะเป็นอาหารสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ ซื้อไปแล้วก็ทานได้เลยนะคะ แล้วที่นี่นะคะก็ยังมีชีสอีกด้วยนะคะ มีชีสเยอะมากๆนะคะ วันนี้สตาร์ก็มาซื้อผักผลไม้แล้วก็เนื้อนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เหมือนในห้างบ้านเราเลยค่ะ มีเป็นแพ็คๆ แล้วก็มีเนื้อนะคะ วันนี้สตาร์จะทำข้าวขาหมู แล้วก็แวะมาซื้อพวกเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ อย่างเช่น อันนี้ซื้อกระดูกไปให้น้องหมาด้วยนะคะ ร้านนี้ก็เป็นเนื้อที่เป็นขาหมูที่เราเอาไปต้มขาหมูนั่นเองนะคะ เนื้อสัตว์ที่นี่ก็จะไม่ค่อยแพงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เห็นราคา สองจุดสี่เก้า แบบนี้ก็คูณ สี่สิบ นะคะ ก็จะเป็นราคาของเงินไทยบาทนะคะ เบคอนอันนี้มันไม่ได้เป็นเบคอน เป็น เป็นขาหมูแบบนี้นะคะ มีขายอยู่ที่นี่นะคะ ที่อื่นสตาร์ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า ปกติก็จะเจอแต่ที่นี่ส่วนมากเวลาอยากจะกินข้าวขาหมูหรือว่าหมูขาหมูต้มพะโล้อย่างนี้นะคะ ก็ต้องมาซื้อที่นี่นะคะ แล้วก็ชีสนะคะ ขาดไม่ได้นะคะ สตาร์ก็เลือกซื้อชีสแบบแอปริคอต แล้วก็มีมอสซาเรลล่าชีสนะคะ แล้วก็มี pork pie นะคะ อันนี้เป็นพายหมูนะคะ ด้านในก็จะเป็นไส้เป็นเนื้อหมูนะคะ ผสมกับเครื่องเทศต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแฮมนะคะ สตาร์ก็จะใช้แฮมทำ toastie หรือว่าขนมปังอบนั่นเองนะคะ แล้วนี่ก็เป็นนมที่จะเลือกใช้นะคะ สตาร์ก็ไม่ค่อยดื่มนมที่มาจากนมวัวแล้วนะคะ ก็จะเป็นนมที่ทำจากนมถั่วเหลืองนะคะ หรือว่านมที่ทำจากข้าวโอ๊ตนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของซูเปอร์มาร์เก็ตในต่างประเทศนะคะ ก็จะมีขนมขบเคี้ยวนะคะ ไปให้เด็กๆด้วยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็สตาร์ได้ดอกไม้มาหนึ่งช่อนะคะ สตาร์เห็นเขาสวยมากๆนะคะ สตาร์ก็เลือกซื้อมานะคะ ที่นี่เขาก็จะมีถุงกระดาษแบบนี้ให้นะคะ ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปเก็บของใส่รถกัน แล้วเดี๋ยวก็จะพาทุกคนกลับบ้านแล้วนะคะ มาช้อปปิ้งแบบรวดเร็วนะคะ วันนี้ก็หมดไปทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ประมาณเกือบจะ หกพัน บาทนะคะ ที่ซื้อไปหนึ่งรถเข็นเมื่อกี้ที่เห็นนะคะ นี่นะคะถุงช้อปปิ้งของสตาร์นะคะ ก็วางไว้แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับไป unpack กันที่บ้านนะคะ เก็บของเข้าตู้เย็นนะคะ เห็นไหมคะว่าอยู่ต่างประเทศก็ไม่ได้แบบว่าสบายอะไรมาก ทุกอย่างก็ต้องทำเองหมดเลยนะคะ อย่างเช่นไปซื้อของอะไรแบบนี้นะคะ หลายคนคิดว่าถ้าแต่งงานกับชาวต่างชาติแล้วอาจจะได้นั่งเป็นคุณมาดาม แต่ชีวิตจริงๆไม่เลยนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปนะคะ เราก็ต้องเอารถเข็นไปเก็บก่อนนะคะ แล้วเราก็เอาหนึ่งปอนด์ของเราคืนมานั่นเองนะคะ นี่คือความเป็นระเบียบเรียบร้อยของต่างประเทศนะคะ เราใช้รถเข็นเสร็จเราก็เอารถเข็นไปเก็บแล้วเราก็จะได้เหรียญของเราคืนนะคะ เพราะฉะนั้นรถเข็นก็จะต้องเอาไปเก็บเองนะคะ นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute.